เทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อจัดประชุมเตรียมจัดงานวันไหลดอนหัวฬ่อครั้งแรก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวชุมชนในพื้นที่ และเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่ ที่ห้องประชุมกวางทอง เทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นายไมตรีประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวฬ่อ เป็นประธานการจัดประชุม การเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ในวันที่ 16 เมษายน 2567 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป โดยมีทางคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน ผู้แทนจากห้างร้าน ผู้แทนจากภาคเอกชน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดอนหัวฬ่อ เข้าร่วม เพื่อให้การดำเนินการจัดงาน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ทางนายไมตรีประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวฬ่อได้กล่าวว่า การจัดงานวันไหลดอนหัวฬ่อเป็นการจัดขึ้นในครั้งแรก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวชุมชนในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาล และเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่ ซึ่งได้มีกิจกรรมประกอบไปด้วย การทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ การสรงน้ำพระ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การแสดงของผู้สูงอายุ การประกวดเจดีย์ทราย การจัดขบวนแห่รถบุพชาติ การรณรงค์ให้ประชาชนที่เข้าร่วมได้แต่งชุดไทย หรือเสื้อลายดอก อีกทั้งยังมีการจัดเล่นสาดน้ำวันไหล ในพื้นที่ทางเทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อได้มีการจัดเตรียมไว้ ดังนั้นจึงขอเชิญภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงที่สนใจเข้าร่วมงานในวันเวลาดังกล่าว คาดว่าจะทำให้มีเงินหมุนเวียนให้กับชุมชนหมู่บ้านในพื้นที่เป็นจำนวนมากค่ะ
การจัดงานนะครับเรื่องโครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์นะครับของเทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อในพื้นที่นะครับตำบลดอนหัวฬ่อและในเขตของนิคมอมตะนครนะครับในส่วนนี้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็ช่วงเช้าจะมี ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับพระสงฆ์ที่วัดดอนดำรงธรรม นะครับในช่วงสายเนี่ยเวลาประมาณ 9 โมงก็จะมีขบวนแห่ นะครับนางสงกรานต์นะครับจากภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ตำบลดอนหัวฬ่อนะครับก็มีขบวนแห่เนี่ยกว่า 10 คันนะครับแห่จากซอยเรืองอารามนะผ่านถนนเทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อนะไปที่ วัดดอนดำรงธรรมนะครับ เมื่อไปถึงวัดดอนดำรงธรรมแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของการสรงน้ำพระนะครับ สรงน้ำพระสงฆ์ 29 รูปนะครับ มีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ 50 คนนะครับ มีการ รำนะครับ แสดงในมีการกิจกรรมรำวงในเรื่องของการแสดงของผู้สูงอายุนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของการก่อพระทรายนะครับ ในการประกวดก่อพระทรายในวัดดอนดำรงธรรมนะครับ ในส่วนของกิจกรรมด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจของพื้นที่ตำบลดอนหัวฬ่อนะครับ และอมตะนครในเรื่องของบริษัทห้างร้านภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับมาร่วมจัดกิจกรรมถนนเส้นดอนหัวฬ่อเนี่ยให้เป็นเหมือนกับ เป็นถนน สายวัฒนธรรมในเรื่องของการ เล่นประเพณีสงกรานต์นะครับ ในการ มีการละเล่นสาดน้ำนะครับ ตามประเพณีนะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยให้คงอยู่สืบไปครับ ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ บริษัทห้างร้านนะครับ ตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลดอนหัวฬ่อตำบลใกล้เคียงและในพื้นที่อมตะนครนะครับในวันที่ 16 นะครับเมษายนนะครับในปีนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมงานนะครับอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับในวันสงกรานต์หรือนะครับวันไหลดอนหัวฬ่ออมตะนครนะครับในพื้นที่ของถนนดอนหัวฬ่อเส้นหน้าวัดดอนดำรงธรรมร่วมกันครับ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน